หลวงพ่ออนันต์ สุขกาโม วัดดอนมะเกลือ จังหวัดสุพรรณบุรี ท่านศึกษาวิชากับหลวงพ่อกร หลวงพ่อขัน หลวงพ่อแทน และท่านได้ไปช่วยหลวงพ่อโหน่งสร้างพระนอนองค์ใหญ่ที่วัดคลองมะดัน ทำให้กลางวันช่วยงานสร้างพระ ส่วนกลางคืนได้ศึกษาวิชาและแลกเปลี่ยนความรู้ทางธรรมกับหลวงพ่อโหน่ง พอเสร็จงานท่านก็ได้สร้างพระของท่าน เพื่อเป็นการสืบทอดพระพุทธศาสนาในปี 2470 ถึง 2475 แล้วนำไปเก็บไว้ที่หลังคาโบสถ์ในปี 2480 จากนั้นก็ออกธุดงค์จนถึงปี 2499 ท่านได้ลาสิกขาบท ซึ่งในระหว่างที่เป็นฆราวาสท่านได้ช่วยสร้างโบสถ์วัดจันทร์ที่พิษณุโลกจนเสร็จ แล้วได้เดินทางต่อไปจนถึงเชียงดาว ได้พบอาจารย์อายันตคุปต์ก็ได้ศึกษาวิชาต่างๆเพิ่ม และได้เดินทางไปถึงที่ถ้ำวังแดงจังหวัดเพชรบูรณ์ ได้พบกับพระอาจารย์ท่านหนึ่งทำให้ได้บวชใหม่อีกครั้ง หลังจากบวชก็ได้ธุดงค์อยู่ตามป่าเขาหลายที่ จนเห็นว่าการธุดงค์บำเพ็ญภาวนาเป็นที่น่าพอใจแล้ว จึงเดินทางกลับมาวัดดอนมะเกลือ ชาวบ้านต่างดีใจมาก แล้วท่านก็ได้มาพัฒนาวัด สร้างโบสถ์หลังใหม่ ศาลาใหม่ โรงเรียน และสาธารณประโยชน์อีกหลายอย่าง วัตถุมงคลของท่านสร้างปาฏิหาริย์ให้เห็นมากมาย เป็นที่ต้องการและเสาะแสวงหาของผู้คนและนักสะสมอย่างมาก ครั้งหนึ่ง ชาวบ้านดอนมะเกลือปวดท้องไม่รู้สาเหตุ ไปหาหมอ กินยาเท่าไหร่ก็ไม่หาย เลยตัดสินใจเอามีดตัดหวายลูกนิมิตมาทำน้ำมนต์ โดยใช้มีดวนไปในขันน้ำและอธิษฐานบอกกล่าวหลวงพ่อ เสร็จแล้วก็ดื่ม อาการปวดท้องก็หายเป็นปลิดทิ้ง รอดจากความเจ็บปวดทรมานไปทันที และผ้ายันของท่านก็ห้ามฟ้าห้ามฝนได้ มีชาวบ้านดอนมะเกลือได้จัดงานแต่งงาน แต่เมฆครึ้มลอยมา ตั้งเขาทำท่าจะตกแน่นอน เจ้าภาพจึงรีบไปเอาผ้ายันแล้วมาโบกสะบัดเหนือหัวไปมา น่าแปลกที่ฝนไม่ตก และวัตถุมงคลอื่นๆของท่านยังสร้างประสบการณ์ดีๆกับผู้บูชาอีกมากมาย ท่านมรณภาพในวันที่ 27 พฤศจิกายน 2543 สิริอายุ 99 ปี พรรษา 36 ฝากกดติดตามกดหัวใจและเม้นต์มาคุยกันนะคะ และใครที่ต้องการเช่าบูชาพระเครื่องพระแท้ กดลิงก์หน้าโปรไฟล์ หรือมาที่เพจ Facebook และเว็บไซต์ Thaprachan ร้านพระเครื่องคุณเบญได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ